สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีนะครับโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้าและมีหลุดนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบล่างนะครับสูตรนี้ ก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะครับเข้าต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ผมเริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ สูตรนี้ผมจะใช้หลัก หน่วยบนนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็มาบวกกับห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มนะครับสูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ ก็ดูสติก็ เข้าดีเหมือนกันนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ ก็มาสะดุดในงวดล่าสุดนะครับ โทษทีนะครับก็มาสะดุด หลุดในงวดล่าสุดนะครับ อาการจะเป็นหวัด คอแหบนะครับคอแห้ง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะมาตามต่อในงวด วันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สูตรนี้นะครับ ผลการออกรางวัลงวดที่ผ่านมานะครับเลขออก สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม ข้างล่าง เจ็ดศูนย์นะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าผิดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆก็ไปย้อนดูเอานะครับสูตรนี้ผมจะย้อนให้แบบ รวดเร็วนะครับ สูตรนี้ผมจะใช้หลักหน่วยบนนะครับ บวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็มาบวกกับ ห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มนะครับ มาบวกกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สามบวกศูนย์ก็ได้สามนะครับเราก็วางเลขสามไว้เลยนะครับ สามบวกห้า สามบวกห้าก็เป็นแปดนะครับ แปดบวกหก ก็เป็นสิบสี่นะครับเราเอาแต่เลขสี่นะครับเอาตัวท้ายนะครับ สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดเราเอาแต่เลขหนึ่งนะครับ หลักสิบล่างของเราก็มีเลขสามเลขแปดเลขสี่เลขหนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่ สามสิบธันวาคมนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ มาลุ้นกันนะครับงวดนี้นะครับ จดไว้เลยนะครับ ก็เดินดีทุกสูตรนะครับแต่มาหลุด ในงวดล่าสุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก็จะสรุป เลขให้แล้วนะครับ